โรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1โดยการนำของนางสุพรสามัธยะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1โรงเรียนของเราบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการอัชราพรพุทธพรหม มีข้าราชการครู 4 คน ครูขาดแคลนขั้นวิกฤต 1 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และครูอัตราจ้าง 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 9 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 นี้ มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 106 คน ปี 2564 โรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสพฐ โดยมีศึกษานิเทศศิริรักษ์ฝูงใหญ่ คอยให้คำแนะนำในการขับเคลื่อนโครงการมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้ว โรงเรียนของเราได้รับการฝึกอบรมผ่านระบบซูมกับทีมสพฐทั้งหมด 14 วัน และได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของภาคอีสานตอนล่าง ในการนำเสนอความคืบหน้าของโครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสพฐได้มีการนำเสนองานกับทีมสพฐ มีการสะท้อนผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์จังหวัดยโสธร และโรงเรียนธงธานีจังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนของเราจึงได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บูรณาการในรายวิชาชุมนุมส่วนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้บรรจุหลักสูตรอารยเกษตรในรายวิชาเพิ่มเติม ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เน้นที่การรักษา คือการดูแลรักษาไม้ไผ่ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ใช้ในการจักสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า โดยเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินปลูก นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปรุงดินจากคณะวิทยากรของวิทยาลัยชุมชนยโสธร และมีการทำปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์ตัวจิ๋วเพื่อช่วยบำรุงต้นไผ่ ซึ่งประกอบด้วยจุลินทรีย์ 3 ชนิดคือ จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์เศษอาหาร และ EM มะกรูด
และวันนี้เราก็จะมาสาธิตการใช้จุลินทรีย์ของเรานะคะ นี่คือถังน้ำปริมาตรน้ำในถังก็ประมาณ 4 ลิตรนะคะ จุลินทรีย์ทั้งหมดนี้คือ
และนี่คือจุลินทรีย์ทั้ง 3 ชนิดที่พวกเราจะมาใช้กับต้นไผ่ค่ะ
EM มะกรูดค่ะ EM มะกรูดช่วยในการย่อยสลายนะคะ และก็สามารถให้พืชดูดซึมอาหารไปใช้ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
จุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะ
จุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยให้ผักใบเขียว และก็ช่วยบำรุงใบของต้นไม้ไผ่นะคะ
จุลินทรีย์เศษอาหารค่ะ
จุลินทรีย์เศษอาหารช่วยให้หน่อไม้ของเราสดสะอาดน่ารับประทานค่ะ เราก็จะทำการเทจุลินทรีย์ทั้งหมดลงไปในถังน้ำนะคะ อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนน้ำให้เข้ากันนะคะ คนให้จุลินทรีย์ละลายในน้ำนะคะ อาจจะมีไม้พายนะคะ หรือจะใช้ไม้ธรรมดามากวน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 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถนำน้ำนี้ไปเทอยู่ในต้นไม้ไผ่เลยค่ะ นักเรียนเทเลยค่ะ ยกไปเทเลยค่ะลูก ค่ะ ลดลงไปที่โคนต้นไม้ไผ่เลยนะคะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรียนรู้เกี่ยวกับการสืบสาน คือการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจักสานไม้ไผ่ ซึ่งนักเรียนได้ร่วมเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านในหมู่บ้าน และมีวิทยากรมาให้ความรู้ในโรงเรียน เกี่ยวกับการคัดเลือกพันธุ์ไม้ไผ่ที่เหมาะแก่การจักสาน ขั้นตอนการทำกระติบข้าว รวมไปถึงลวดลายที่เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่น ของชาวบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า เช่น ลายหัวใจและลายสองยืนเป็นต้น
เอาใส่ขี้เลยอ่ะจังอันนั้น นี่คอยอันนั้นมาเอาปากใคร คอยคอยหีบมาอันนี่เอามือคมนี่คอยดึง มันก็ต้องเป็นละ กัน
ได้เหรอเนี่ยนะมา
คอยไล่ไล่ลงมา เดี๋ยวอย่าพึ่ง มันก็ต้องเป็นเอา
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนรู้แบบต่อยอด คือการประยุกต์ใช้ลวดลายเครื่องจักสานในชุมชน มาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ คือหวดมินิใส่แก้วเก็บความเย็น นักเรียนได้มีการเผยแพร่ผลงานผ่านการจัดนิทรรศการสะท้อนผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ของผมเป็น แก้วลายเส้นตรงครับ ส่วนของหนูเป็นลายหัวใจค่ะ
ของหนูก็ลายหัวใจค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 ลายเอ้ย19 คะแนนค่ะ
เอายกค้างไปอีก
ยกค้างไว้ค่ะ
โอเค19คุณครูเก๋นับครบใช่ไหมโอ้อนุบาลก็เอาบ่
เอาไม่ใช่แล้วค่ะ หนึ่งเอายกไว้ยกไว้ค่ะหนึ่งสองจากผลการโหวตของนักเรียนทั้งโรงเรียนของเราในวันนี้ 100%นะคะ มีมติเห็นตรงกันว่าลายสองยืนเอียงของพี่ปิ่นสุดาได้รับการโหวตชนะเลิศในวันนี้นะคะทุกคนชมปรบมือให้พี่ปิ่นสุดาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการนำผลผลิตจากสวนอารยเกษตร มาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหลากหลายได้แก่ แอลกอฮอล์กลิ่นตะไคร้หอม สเปรย์ไล่ยุงกลิ่นตะไคร้หอม น้ำยาล้างจานกลิ่นตะไคร้หอม ถุงหอมดับกลิ่นจากสมุนไพร และลูกประคบสมุนไพรแก้ปวดเมื่อย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า มีผลิตภัณฑ์เพื่อนำไปแข่งขันในโครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมบริษัทสร้างการดี นอกจากนี้เราได้มีการออกสำรวจภูมิสังคม เพื่อมาออกแบบฐานการเรียนรู้ในบริเวณโคกหนองนา โดยมีฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. กอไก่พอเพียง 2. พืชผักสวนครัว 3. ตะไคร้หอม 4. ปุ๋ยหมักหันษา 5. ปอปลาเริงร่า และ 6. จากสารบ้านนาค่ะ ในระหว่างการดำเนินโครงการได้รับการสนับสนุน นิเทศ ติดตาม ทั้งช่องทางออนไลน์และลงพื้นที่จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต1และคณะด้วยดีมาโดยตลอด โรงเรียนของเราขับเคลื่อนโครงการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันทำให้เรามีเครือข่ายกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรในโครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนในโรงเรียน ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เครือข่ายมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ค่ายเยาวชนรักพงไพร เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุขปลอดภัยในสถานศึกษา โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรร่วมกับสสส และสคล และเครือข่ายอาหารกลางวันในพระราชดำริ โครงการอากาศสดใส อาหารปลอดภัย ใส่ใจทุกอาคาร โดยสสส ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และโรงเรียนของเราจะยังคงดำเนินโครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสพฐให้มั่นคงถาวร อยู่คู่กับชาวคำเม็กหนองนางฟ้าสืบต่อไป
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
เขียดโมเขียดคาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน